โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการรีวิว Thorne ใน patch ใหม่นะครับ ว่ายังเล่นได้อยู่หรือเปล่า ยิงเบาลงหรือเปล่านะครับ late game ยังเล่นได้อยู่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็หลายๆคนก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับว่า Thorne เนี่ยได้โดน nerf อีกแล้วนะครับผม patch นี้นะโดนมาสาม patch ติดแล้วนะครับ ผมมองว่า Thorne เนี่ยก็เหมือน carry ปกติทั่วไปนะ late game มันก็ต้องยิงแรงเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ยอนยังแรงกว่าเลยนะครับ late game เนี่ย patch นี้นะครับ Thorne ก็ได้โดน nerf ของเรื่องโจมตีปกตินะครับโจมตีปกติเบาลงเนาะ สมมุติว่า patch ที่แล้วเนี่ยตีได้ร้อยหนึ่งนะครับ patch นี้ก็จะตีเหลือแค่แปดสิบหน่วยนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็มา buff ในเรื่องของกระสุนสีม่วงนะครับกระสุนสีม่วงก็จะยิงแรงขึ้นนะครับ ส่วนกระสุนสีฟ้าก็ได้ buff มานะครับผมเอ่อแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยกระสุนสีฟ้าก็จะอ่อนมากๆนะครับ แต่ late game บอกเลยว่าแรงเหมือนเดิมแน่นอนนะครับผมสำหรับกระสุนสีฟ้าเนาะอันนี้ก็สรุปให้คร่าวๆนะครับที่ Thorne โดนปรับมาใน patch นี้นะครับผม ต้นเกมก็บอกเลยว่ายิงเบามากๆนะครับ creep ตัวหนึ่งเนี่ยยิงประมาณ เอ่อห้าหรือหกทีนะครับถ้าใส่กระสุนนะถ้ายิงธรรมดาเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะตายยากกว่าเดิมนะ ยิงเบามากนะครับผม ส่วนเรื่อง rune กับ item เนี่ยผมว่าแบบเดิมก็ยังใช้ได้นะครับ item ผมก็จะใช้เป็นพวก รองเท้าลด cooldown ดาบคิ โอมิอาร์มสลิสติงมุรามาสะก่อเกิดนะครับแบบเดิมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวส่วนเรื่อง item ใหม่เนี่ยผมก็จะทำคลิปแยกอีกทีนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ลองเลยนะเป็น item ใหม่ที่ค่อนข้างแพงเลยนะครับ ขาดยี่สิบบาทมั้ง สามพัน นะครับผม คือถ้าออกมาต้นเกมเนี่ยมันก็น่าจะใช้เวลานานอยู่นะ เดี๋ยวก็จะไปลองดูนะครับผมเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาแยกให้ดูอีกทีเนาะ Thorne item ชิ้นใหม่นะครับว่ามันยังเล่นแบบ โหดหรือว่าแรงหรือเปล่านะ โหแต่เขามาโถมเลนบนแบบเยอะจัดเลยนะ เพื่อนเราได้นะครับน่าจะได้ลอเรียวด้วยมั้ง ต้นเกมเนี่ยเราก็ต้องแบบ safe หน่อยนะครับผมเพราะว่า มันยิงเบาอะเนาะ ถ้าแบบไปยิงพวกแท้งนี่บอกเลยว่าอย่าไปไล่ยิงเลยนะครับมันไม่ตายนะ อืมไฮยาเตะเกือบตายนะครับผม ก็ในเรื่องของ bug นะครับ bug ของ Thorne เนี่ย patch นี้เนี่ยมันก็จะทำติดง่ายขึ้นนะครับผม แบบที่พี่ดอยเซอร์เขาลงคลิปนะก็ bug ก็จะประมาณนั้นเลยนะครับผมใส่กระสุน สไลด์ตีหนึ่งที ulti นะครับแล้วก็เอ่อ passive ของท่าสองเนี่ยมันก็จะทำงานเนาะแบบยิงได้สามหรือสี่นัดเนี่ยแหละประมาณนั้นนะครับผม ผมมองว่าถ้าเอามาใช้จริงๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างเปลืองนะ เปลือง skill ด้วยแล้วก็เสี่ยงตายด้วยนะครับผม เพราะว่าเราเนี่ยใช้ skill สองไปด้วยใช่ไหมแล้วก็ ulti เนี่ย ถ้าเราไปยืนจ่อๆหน้าเขาเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ตัวเดียวแล้วแบบเขามีเพื่อนเนี่ย มันก็เหมือนแบบเราเข้าไปโยนเหมือนแบบเข้าไปตายฟรีอะไรประมาณนี้นะครับผม แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็เล่นแบบเดิมผมว่ามันก็น่าจะคุ้มกว่านะครับ มันไม่ค่อยเสีย skill ด้วยไงแล้วแบบมันรู้จังหวะนะครับผม ถ้าเราไปยัด skill แบบเพื่อที่จะทำ bug อะไรเงี้ย ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะ แต่ก็แล้วแต่ทุกคนนะว่าจะเล่นยังไงนะ อันนี้ก็เป็นสับเหลืองแล้วก็ม่วงมาต่อนะครับ combo นี้ก็ใช้ได้นะ ใส่เหลืองสามนัด แล้วก็ยืนนิ่งๆ แล้วก็สับเป็นม่วงสามนะครับ อันนี้ก็เป็น combo ที่หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ ถ้าดูช่องผมบ่อยๆนะ เพราะว่าผมก็เล่น Thorne มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผม หรือว่าถ้าไม่อยากสับกระสุนนะครับ ก็ม่วงสองเหลืองหนึ่งนะ basic basic เลยนะครับผม creep เยอะก็สามฟ้านะครับ การ combo การอะไรเนี่ยมันก็เหมือนเดิมนะครับ แค่ patch นี้มันโดน nerf เรื่อง damage นั่นเองนะครับผม จะเป็น creep ถือปืนอยู่แล้วนะครับ Thorne เนี่ย อันนี้ก็กดมากับหมีน้อยโซอิซี่นะครับ ที่เล่น roam อยู่นะ คนนี้แบบ roam โนหนึ่งนะ เล่น roam ให้ดีจัดๆเลยนะครับ ชงดีมากนะเกมนี้
Yeah.
แล้วแก๊กจะตายด้วยนะครับ น่าโดนมากเลยนะแก๊ก patch นี้ก็ปรับมาหลายๆอย่างนะครับ โมเดล skin ฮีโร่นะ แล้วก็เวลา buff เกิดนะครับ ก็ดูง่ายขึ้นนั่นเองเนาะทำให้แบบดู timing ดูอะไรอย่างนี้ง่ายนะครับ สะดวก แล้วก็ patch นี้เนี่ย carry ได้กลับเลนมังกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยจับนาคอสเนี่ยเราก็เล่นแบบ safe safe ก่อนนะต้นเกม อาจจะแบบสไลด์หน้าเปิดให้เพื่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยนะว่าแบบเพื่อนจะตามหรือเปล่านะครับเกมนี้ผมว่าค่อนข้างได้เปรียบนะ เพื่อนเราเล่นดีมากเลยนะครับ แต่ละคน ก็อัพเป็น skill หนึ่งนำเหมือนเดิมนะครับผม รอนะ ข้างบนนี่เขาก็แบบใกล้ตายกันแล้วนะ แกครึ่งหลอดนะครับผม อันนี้ต้องเป็น step นะ กดแข็งใส่เหลืองสไลด์ยิง ulti แล้วก็ flicker โยกนะครับ ไม่รู้ว่าจะ flicker ทำไมนะ อ่า แล้วก็ ไอเทมเนี่ยจะออกอะไรก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะ สวย flick จับ ไอเทมเนี่ยก็คือ จะขึ้นแบบ เอ่อ มูลาต่อจากดาบคีก็ได้ โอมิอาร์มต่อจากดาบคีก็ได้ สลิสติงต่อจากดาบคีก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าจะขึ้นอันไหนก่อน มันไม่ตายตัวนะครับผม บางทีเจอแบบ พวกแทงเยอะๆเนี่ยก็ออกทารอนต่อจากดาบคีนะครับ เนี่ยโอ้โห เกมนี้แบบคือผมได้เล่นจัดเลยนะ ฆ่าไปหกตัวแล้วนะครับผม ก็ที่ผมไม่ได้ออกพวกดูดเลือดนะครับ เพราะว่าผมห้อย a c c e l i v e r นะ เป็นรูนดูดเลือดนะครับ ห้อยมาให้แบบมันดูดเลือดเล็กน้อยนะทุกคน หายาอย่างนี้ไม่รอดนะครับ ยังไงก็ไม่รอดนะ เนี่ยคือมันยังเล่นได้นะครับ จากที่ผมเล่นมาหลายๆเกมเนี่ย คือ Thorne มันยังเล่นได้อยู่นะครับ แค่ต้นเกมเนี่ยมัน เอ่อยิงเบานะครับ late game ก็แรงนะ เล่นได้เหมือนเดิมแหละ แต่ว่า patch นี้เนี่ย ถ้าจะใช้สีฟ้าเนี่ยผมว่าดีเลยนะ ถ้าเน้นใช้ไปที่สีฟ้านะครับ ขึ้นบ้าน เคลียร์บ้านอะไรเงี้ย ส่วนกระสุนสีเหลืองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ เหมือนเดิมนะ stun ปกตินะครับ stun slow มีการแบบสไลด์หลบแก๊กดึงด้วยนะ เป็น step หน่อยนะครับผม เนี่ยโอ้โห เล่นดีจัดเลยนะ มีน้อย flicker จับเข้าบ้านนะครับ ผมก็ยิงฟรีนะ combo ในฝันเลยนะครับ เดี๋ยวดูฮายานะ ฮายานี่แบบต้องหนีอ่ะ ulti flicker หนีไปเลยนะครับ โอ้โห ไล่ไม่ทันนะ ตอนนี้สกอร์ก็ ถือว่านำขาดเลยนะ ยี่สิบสาม ตัวนะครับผมใน เก้า นาที ผมได้ไปแล้ว เก้า ตัว ก็มาขึ้นกลางนะครับผม เอ่อ patch นี้เนี่ย เดือนนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ติดเม็ดส้มนะครับ เพราะว่าคนไม่ได้รีแต้มเนี่ยใน top Thorne ตั้ง แปด คนเลยนะครับ แล้ว top หนึ่ง ซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขายังอยู่แบบ top สิบเอ็ด top สิบสอง นะ คือก็น่าเห็นใจนะครับ คนพวกนี้เขาแบบไม่ค่อยยุติธรรมในการเก็บแต้มสักเท่าไหร่เลยนะ เขาไม่เข้ามารีแต้มนะครับ เอาจริงเนี่ยผมก็สงสารนะคนที่แบบยังไม่เคยได้เม็ดส้มนะครับ แล้วก็มาตั้งใจดันแต้มต้นซีซั่นเนี่ย คือบางทีมันก็ท้อนะครับ เจอพวกอย่างเงี้ย ผมก็เข้าใจดีเลยนะครับผม แต่ผมไม่ได้อะไรหรอก เพราะว่าผมเคยติดเม็ดส้มแล้วนะครับ แต่ว่าสงสารแบบเออบางทีน้องๆเขาทักมาเนี่ย โอ้แบบท้อนะ ผมก็เห็นใจนะครับ แบบ น้องเขาตั้งใจเก็บนะครับ แล้วเจอพวกไม่รีแต้มเนี่ย มันก็นั่นแหละ ก็ไม่ติดนะครับ จี เอ็ม น่าจะต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับในเรื่องตรงนี้นะ เนี่ยผมยังอยู่คอมสองอยู่เลยเพื่อนๆ เพื่อนๆแบบไปสิบกว่าดาวกันแล้วนะครับ ManueL ยังคอมสองอยู่เลยนะ ก็เพิ่งกลับมานะครับผม damage สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สรุปง่ายๆเลยนะครับผม ต้นเกมยิงเบาลงนะครับ late game ก็คือแรงเหมือนเดิมนะครับ ฆ่าไป สิบสอง ตัวเลยนะ damage เกือบ หนึ่งแสน นะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรื่อง เอ่อ ไอเทมใหม่เนี่ย ผมก็จะทำคลิปแยกมานะครับ น่าจะไม่นานนี้แหละนะครับผม เพราะว่ามันก็ต้องดูด้วยนะว่ามันเหมาะกับ Thorne ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นไอเทมแบบเฉพาะของ carry เลยนะ เพราะว่าไอเทมเนี้ยมัน ค่อนข้างดีนะครับ ถ้า carry เอามาใช้มันจะคูณสองนะ คลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ